บอกว่าอยากได้ผู้หญิงจังหวัดขอนแก่นเงินรางวัลเยอะขนาดนี้ก็อยากจะได้ว่ายังไงรางวัลยังไง
แผ่นดินไทยเฮานี้มีน้ำว่าแดนสยาม มีสามสีไตลง อยู่คงเมืองบาน ยองคือชัดท้องตุ้มไพ องค์สมเด็จพลำนำเสียงแคนลายสุดสะแนนเพอโอยนอ พอบ่เคยหยุดยั้ง โมสุมไทยเออวัดทาวีงอนด้วยแล้วเดือคุณพ่อ มาถึงตอนบักคำคอสิงอลงจำสั่งเอาลือสากองเสียงพินกองแค้นดังไซ
เบิ่งหมอลำเมืองดอกหุ่นเสียงแคนเบิ่ง
อัญเชิญคุณครูมา ลืมได้พระนมระลือนอกเกษา
ไทยเป็นไทยสู่มือนี้ ย้อนเฮา ตามหอยพระพุทธเจ้า
นี้ จะเห็นความแตกต่างกันหลากหลาย
เสียงพายปิยชัยผู้เขาไอ้หลานเจ้าดอกคูแลหมอลำเก่า ชื่อปิยชัยทอง
มาเถอะ
รางวัลให้อีก สองหมื่น บาทค่ะ
เอาละฮะ
ได้แก่ วงลำซิ่ง สายรักลำซิ่งตุลตุลาสายรักจิราพรสาย รักค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรับเงินถึงค่ะวันนี้เรามีนะคะคณะผู้บริหารจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ มาร่วมงานกับเราด้วยต้องขอบพระคุณคุณชนจำโครงการดีๆ แบบนี้ไว้ร่วมกันค่ะ
รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมาถึงตรงจุดจุดนี้นะครับ ยังไงแล้วพวกเราได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและหวังว่าพวกเราก็จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีลำซิ่งอีสานของเราตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้นนะครับตั้งแต่แต่พอแสดงออกไปแล้วก็ได้เผยแพร่วัฒนธรรมของชาวอีสานแล้วก็ชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเผยแพร่นะครับ วัฒนธรรมอ่าโปงลางให้กับคนรุ่นหลังได้ดูกันนะครับ ว่าโปงลางมันมีดีมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนสืบสานกันนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่แสดงเสร็จก็โล่งนะครับแล้วก็ได้เผยแพร่ก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจครับครับผม